เออ <laughs> แล้วพลิกไปทางนั้นเว้ย โอ้ยอ้วนเอ้ย แล้วหนูพลิกอย่างนั้นอ่ะดูดิคอตกคนโยมเอ้ยดูพลิก <laughs> ไอ้ลิงอ้วน มันคิด มาตรงนี้ออกมา จับมา ไม่ยอมมา อะไรไม่กินเว้ย อันนี้ โอ้ย อันนี้ก็ ให้กินเองคนเดียว ให้กินแซ่บๆเองโอ้โหขี้ แล้วก็เนียนเช็ดเด้อ ปกติไม่ขี้ข้างบนนะ หนูขี้แตกเหรอลูก นะ <laughs> มึนจริงๆโอ้โห <laughs> ดื้อจริงๆเลยเอ้า มาลงมาแล้วมาเกาแล้ว ลงมา มาเกาแล้วมา นอนข้างล่างแล้วปื๊ดหลุดมาเลยนอนลง นอนโอเค อ้วนเอ้ย ดื้อก็ดื้อดื้อ ยิ้มให้เรานี่ครับ โอ้ย สุดท้ายก็ มานอนให้เก่า สวัสดียามเช้านะท่านประธานจ๋อ นอนสบายสบาย ให้กินก็ไม่ยอมกินคนเดียวน่าจะอิ่มแล้ว นะหลวงตามาให้กิน ในช่วงเช้า ตอนนี้ก็น่าจะ ไม่หิวเนาะ ใช่ไหมลูก จะต้องโดนไม่เรียวชอบยิ้มให้ <laughs> ไอ้ฟันก็ไม่มีนะเนี่ยแต่เก่งเก่งเลย ทั้งยิ้มให้ทั้งจะเล่นอย่างเดียวเรา กัดก็ไม่เข้านะโยมนะเขา ฟันเขาไม่ค่อยมีคือกัดแล้วมาแค่ถลอกถลอกจะไม่เข้า แต่เราภาพก็ไม่อยากให้กัด <laughs> แล้วก็วิ่งหนีเอานะ อ้วน นอนสบายสบาย เป็นลูกขนุนเลยโยม ลูกขนุนเลย เอ้ย <laughs> แล้วพลิกไปทางนั้นเว้ย โอ้ยอ้วนเอ้ย แล้วหนูพลิกอย่างนั้นอ่ะดูดิคอตกคนโยมเอ้ยดูพลิก <laughs> ไอ้ลิงอ้วน มันเคี้ยวโค เลาะฟันออกแล้วอุ้มรอบกรงเล่นดีไหมนี่ <laughs> อ้วนเอ้ย นะความน่ารักของท่านประธานจ๋อนะคุณโยมนะ ตอนนี้ก็ พี่เนนกัสนะก็ได้ มาเกาให้คุณโยม นะมาเกาให้ ท่านประธานจ๋อโอ้ยนอน หาวหาวหาวชอบ ถ้านอนตะแคงนะครับมักจะหาวคุณโยม นะถ้านอนตะแคงนะมักจะหาวง่วงซะเหลือเกิน <laughs> ก็มีความน่ารักคุณโยม กระดูกไข่โยมเอ้ยไข่ลูก โอ้ยไข่วันนี้วะ ไข่วันนี้วะ <laughs> ไข่จ๋อมันโยม ไข่จ๋อมัน เอาสบายสบาย หาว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 เอ้ย นะ แล้วทำปากเจ็บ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 นี่คิ้วอีก นอนแล้วโยมนะ วันนี้น่าจะง่วงจริงเอามือจับกันแล้วนี่ เอามือจับกันไว้ มือตีนเลย เสียเลย นอนนะ ลูกเนนเก่าคนเดียว บิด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 จะตกแล้วจะตกแล้ว ง่วงเหรอลูก ง่วงขนาดนั้นเหรอ <laughs> นอน สบายสบาย จ๋อจ๋อ ถ้าเก่าแล้วหลับคนโยมหลับเลยนะ ในความที่เขาเหมือนมีได้ความรับความอบอุ่นคนโยม นะถ้าเก่าแต่ถ้าหยุดเกาหยุดหยุดนี่ มีงอนบ้างบางทีลุกขึ้นมายิ้มให้เราเฉยเลยแต่ถ้าเกาเรื่อยๆอย่างนี้ไม่เป็นไรคนโยมนะเขาจะเพลินแล้วก็จะ หลับ นะ ก็จะหลับเลย หลับตาปิ้วเลย อ้วนกู นอนสบายคนโยม หลับตาลง ครั้งใดหัวใจอุรา เอ้ยตาอ้วนของเราโยม นอน สบายสบาย กลายเป็น ลิงติดคนนะคุณโยม แต่บางคนก็ติดลิงนะ <laughs> ใครติดลิงคอมเมนต์มาหน่อยดิ ลิงติดคนกลายเป็นคนติดลิง น่ารักคนเดียวนะขนเขานุ่มคนเดียว มันเขี้ยวมันเขี้ยว ต้องตีสักตุ๊บหนึ่งนะโยมนะ <laughs> นะ นอนหลับยิ้มคนเดียวเห็นไหมยิ้ม นอนหลับแบบยิ้มด้วยนะ คือสบายใจนะ ได้รับความอบอุ่น นะ ก็จะสบายใจถ้าไม่มีคนมาเกาก็จะนั่งมองคนเดียว นั่งมองเอ๊ะ แม่ไม่เห็นมีใครมาบ้างเนาะนะ แม่ก็ ทำงานมีธุระนะลูกเอ้ย คันตรงนี้คันตรงนี้เอ้ยให้เกาเอ้ยเกาท้องเกาท้อง นะ คือเขาจะคันตรงไหนก็จะไปเกาให้เราดูโยม ให้เราเห็นแล้วก็ให้ไปเกาตรงนั้นประมาณนี้ เขาฉลาด จ๋อ นอนสบายสบาย <laughs> รู้สึกว่าจะหลับจริงนะคุณโยมนะ <laughs> หลับตาปิ้มเลย ลืมละลืมละ หลับอีกแล้ว อ้วนเอ้ยได้ยินนะรู้ภาษา สบายสบาย ไข่ อ้วนอ้าวลืมละลืม บรรยากาศดี บ้านจ๋อ ซึ่งก็ไม่ร้อนคนโยมนะด้วยความที่มีหลังคาไปเรียบร้อยนะ มีหลังคา เพราะฉะนั้นเนี่ยมาบ้านจ๋อจะไม่ร้อนเลย สบายสบาย